นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ น้อมใจกราบขอโอกาสองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระ พระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกท่านในความเคารพ เจริญพร ญาติโยมพุทธบริษัท ให้พากันเอามือลง ให้พากัน นั่ง ในท่าที่ คิดว่าสบายที่สุด เท่าที่จะนั่งได้ สังเกต ร่างกาย สังเกตจิตใจ สังเกตตัวเรา มือ วางอยู่ในท่าไหน ลมหายใจ มันเข้า มันไปสุดที่ทางไหน มันออก มันออกมาจากทางไหน ให้สังเกต ให้จับที่ลมหายใจของเรา ลืมเรื่องราวในอดีต ลืมมันไปก่อน อย่าเพิ่งไปคิด เรื่องอนาคต ให้เรากลับมาอยู่ใน ปัจจุบันนะ อยู่ณที่ตรงนี้ ให้มันมีแค่เสียง เทศ เสียงธรรมชาติ เสียงนก เสียงลม เสียงต้นไม้ วันนี้ อาตมาภาพก็ได้รับโอกาสได้รับเมตตาจาก องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ ให้มา แสดงพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก่อนอื่น ญาติโยมอาจจะยัง ไม่รู้จักอาตมานะ ขอแนะนำตัวสั้นๆ อาตมาภาพ ชื่อก้านแก้ว เรียกก้านก็ได้ ฉายาทางธรรม ธรรมจาโร แปลว่า ผู้ประพฤติเป็นธรรม อาตมาภาพ บวชวันที่ 2 เมษายน ปีนี้ ก็เพิ่งบวชได้ไม่กี่วัน บวชที่วัดแพร่ธรรมาราม ก็มีพระอุปัชฌาย์เป็น พระอาจารย์เอกราชเขมานันโทท่านก็เป็นอุปัชฌาย์ให้ อยู่วัดแพร่ได้ประมาณ เอาจริงๆก็อยู่เกือบเดือนนะ แต่ บวชอยู่ที่นั่นก็ ประมาณ10 วันได้ อาจารย์เอกก็เมตตาให้ มาอยู่ที่นี่นะ อาตมาเป็นคน จังหวัดอุตรดิตถ์นี่แหละ พระพุทธเจ้า ท่าน บำเพ็ญ ภาวนา มา ตั้งนานละ เหมือนที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ นะ ณ ที่ที่นี้ ณ เวลานี้ เป็นเพียงแค่ เสี้ยว ใช้คำว่าเล็กกว่าเสี้ยวก็ได้ ที่พระพุทธเจ้าท่านได้บำเพ็ญ ภาวนา มันน้อยมาก เพราะฉะนั้น ให้ทุกคน ตั้งใจประพฤติตั้งใจปฏิบัติ อย่าปล่อยให้ลมหายใจมัน ผ่านไปเฉยๆ ถ้าเราประพฤติเราปฏิบัติ ทำให้มาก มันก็ได้ที่ตัวเรานะ บุญกุศล คุณงามความดีบารมี มันก็อยู่ที่ตัวเรา มันไม่ไปอยู่ที่ใครหรอก พระพุทธเจ้า ก่อนที่ท่าน จะได้ตรัสรู้เนี่ย ท่านก็ทรง อธิษฐานจิต แม้เลือด และเนื้อ จะเหือดแห้งไปก็ตามที จะเหลือแค่ หนังที่มันหุ้มกระดูก ถ้ายังไม่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะไม่ลุก จากใต้ต้นโพธิ์ มันแสดงถึงความ แน่วแน่ปณิธานอันแน่วแน่ นะ ท่านบำเพ็ญภาวนา ไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนอนจะนั่ง ก็ให้บำเพ็ญ ก็ให้เจริญภาวนา ทำเพื่ออะไร ให้เรานึก ให้เราเห็น กิเลสตัณหา ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเรามันอยู่ในตัวเรานี่แหละมันไม่อยู่ที่ใครหรอก ให้เราทบทวน สิ่งที่มันผิดพลาดที่มันเคยทำผิด ให้เราได้มีสติกับตัวเอง นี่แหละ มันคือทางแห่ง มรรคแห่งผลแห่งพระนิพพาน เขาบอกว่าการเจริญสตินะการเจริญภาวนาเนี่ยมัน มีอานิสงส์ใหญ่มาก อานิสงส์มาก การทำทาน100 ครั้ง มันก็ไม่เท่านะ ไม่เท่ากับการรักษาศีล เพียงแค่1 ครั้ง การรักษาศีล100 ครั้ง มันก็ยังไม่เท่าใช้คำว่าไม่เท่านะ แปลว่ามันต้องมี อานิสงส์มากมันไม่เท่ากับการภาวนา เพียงแค่1 ครั้ง คำว่า1 ครั้ง บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออก1 ครั้งในการภาวนาเนี่ย ที่มันมีอานิสงส์ เพียงแค่เรา รู้ว่า ลม เข้าออก เข้าทางไหนออกทางไหน ผ่านอะไรบ้างผ่านจมูก นะลมเข้าผ่านจมูก ผ่านเข้าไป หัวใจเรานะ ท้องเรา ออกก็เริ่มที่ท้องผ่านหัวใจผ่านไปที่จมูก การภาวนาเพียงแค่ ช้างมันกระดิกหู หรือว่างูมันแลบลิ้น มันมีอานิสงส์มาก เพียงแค่แป๊บเดียว นิดเดียว สิ่งที่ทุกท่านทุกคนทำกันในวันนี้ มันเลยมีอานิสงส์มีผลมาก ทำให้ทุกท่าน ได้เข้าถึงมรรคถึงผลถึงพระนิพพานได้ รวดเร็วนะ ถึงแม้จะไม่ใช่ตอนนี้ แต่มันก็เป็นบันไดเป็นทาง เป็นสิ่งที่ จะพาทุกท่าน เข้าสู่มรรคผล นี่แหละ ที่เขาเรียกว่า ความ สำคัญ ของการเจริญสติ การเจริญภาวนา ให้ทุกท่านทุกคน อยู่กับตัวเองตลอดนะ อย่าไปคิดฟุ้งซ่าน วันนี้ อาตมาภาพก็ ไม่ได้มาเทศคนเดียวนะ ยังมี เณรน้องชายอีกสองรูป จะมา แสดงพระธรรมแสดงคำสั่งสอน นะ ให้ญาติโยม ได้ฟังกัน นะ แต่ก่อนอื่น อาตมาภาพก็ ขอให้ทุกคน มีความสุข มีความเจริญ เจริญในหน้าที่การงาน การเรียนการศึกษา มีมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะเดี๋ยว